ผักกาดน้อยเนี่ย กินอ่ะกินกับน้ำพริกอะไรนะฮะพี่น้องเนาะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ ก็เนี่ย เออสวัสดีครับพี่น้องเมื่อชีวิตคนไตเนี่ยแล้วนะครับก็ไปตก ปลาตึงนะครับไปปักเบ็ดเมื่อคืนนี้นะฮะแล้วก็ นี่ครับ ได้มาแล้วตอนนี้หมุนก็จะทำการหมกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเอา ใบผักแป้นกันดีกว่าวันนี้หมุนจะหมกใส่ใบผักแป้นครับโอเค ทำการหมกปลาตึงฮะพี่น้องเนาะ ด่างเราก็เอาขี้มันออกค่ะ อืม นี่ฮะ ตกเบ็ดไล่มานี่ตัวนี้ยังไม่ค่อยตายเลย แต่ตัวเนี้ยเป็นปลาตึงเหลืองนะปลาตึง เนี่ยฮะหน้าตาแต่ละท้องถิ่น <laughs> ปลาตึงก็ไม่เหมือนกันเนาะ นี่ อันนี้เป็นนะอันนี้เป็นอ่าปลาตึงแบบรุ่นใหญ่เลยครับพี่น้อง ใหญ่มากๆนี่ถ้าเกิดเป็นปลาตึงสีเนี้ยจะไม่ค่อยใหญ่ อ่าสีสีดำเนาะจะไม่ค่อยใหญ่นะสีเหลืองจะใหญ่มากเลย ตอนนี้ก็ได้ใส่ใบผักอ่าใบผักแป้นที่มันตามเตรียมมานะฮะก็หมกใบตองค่ะ อ่าพี่น้องมาตอนนี้เราก็เตรียมการ หมูก็ต้องขยำแบบนี้นะฮะ ใส่ขมิ้นใส่อะไรใส่ถั่วเน่า นี่หลังจากนั้นที่พี่น้องเราก็ปลาตึงที่มนหั่นเหมือนกำลังจะย่างนะครับแล้วมนก็ต้องให้แบบว่าพริกเกลือมันเข้าอยู่ข้างในเครื่องเทศอะไรต่างๆเข้าอยู่ข้างในหมดนะ แล้วก็ไปห่อหมกใบตองครับ อ้าวโหปลาตึงพวกนี้นะมันมากๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะ อืม ถ้าเกิดทำนะก็ต้องทำแบบนี้แล้วก็ให้มันซับซึมเข้าข้างในนะ อืมตอนนี้เราจะไปห่อใบตองกันก่อนเลยนะครับแล้วก็จะไปย่างไฟ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็คือจะเตรียมการ หมกใบตองนะฮะก็ตอนนี้ก็ใส่เครื่องปรุงแบบเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเต้าที่มันร้อนๆนะฮะเอาวางก่อน ครั้งที่แล้วมันแอปพักนี้มามันไม่แล้วเตาใส่มันก็เลยไหม้หมดเลยครับ แล้วทีนี้เราก็เอาหมกปลาของเราเนี่ย มาใส่ข้างบนปลาก็หาวเองนะฮะธรรมชาติมากๆเลย แต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็ไม่ได้กินนะปลาชนิดนี้มันหายากมากๆเพราะมันอยู่ใต้ภูเขาเนาะ นี่ นี่ตอนนี้หมุนก็ห่อหมกของเรานะฮะสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ สวยๆหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้แล้ว ทำอย่างนี้แล้วก็ไฟอ่อนๆหอมๆนะฮะ ก็ตอนนี้ก็คือเอา แผ่นเหล็กนี่ทำอย่างนี้อีก ทีนึง แล้วก็หมักหินใส่ครับ นี่เอาหินใส่แบบนี้ อ่าโอเคเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วทีนี้ก็รออีกทีก็กลับร้านกลับร้านอีกทีก็กินกลับร้านอีกทีก็กลับร้านกลับร้านอีกทีก็กลับร้านกลับร้านอีกทีก็กินนะครับ เป็นจังใดมั่ง เห็นบ่เห็นบ่ เนี่ยที่จริงนะหมุนก็ต้องใช้ใบเผือกอีกนะครับเนี่ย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 เห็นบ่ โอ้โหเอาทำมีข้าวเหนียวนะคือจะแซ่บแท้เนาะ นะครับ ให้มุนกินให้รู้นิดนึง ครับเป็นไงมื้อนี้วันนี้วันนี้มุนสวยจังเลยตาปักแรงด้วยตั้งแต่เช้ายังไม่หมดเลยเนาะ โอ้ร้อนมากเลย อ่าคิดถึงข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวตอนนี้ตรงนี้เขาไม่ขายข้าวเหนียวกันเลยเนาะ อืม เนื้อขาวจั๊วครับ แล้วก็ต้องกินกับเครื่องเทศนิดนึงมันถึงจะแซ่บนี่ อืม